พุทธอิติปิโสภักขวาพุทธภักขวาติอิติปิโสภักขวาอาระหังอิติปิโสภักขวาสัมมาสัมพุทธอพุทธอิติปิโสภักขวาพุทธภักขวาติอิติปิโสภักขวาอาระหังอิติปิโสภักขวาสัมมาสัมพุทธอพุทธอิติปิโสภักขวา พุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังอิติปิโสภะคะวะสัมมาสัมพุทโธพุทโธอิติปิโสภะคะวะพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังอิติปิโสภะคะวะสัมมาสัมพุทโธพุทโธอิติปิโสภะคะวะพุทโธภะคะวะติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังอิติปิโสภะคะวะสัมมาสัมพุทโธพุทโธอิติปิโสภะคะวะพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังอิติปิโสภะคะวะสัมมาสัมพุทโธพุทโธอิติปิโสภะคะวะพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหัง อิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธพุทโธอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวาอะระหังอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธพุทโธอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวาอะระหังอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธ